มีภารกิจนะครับ จะไปถางป่าบ้านของพี่ชาติติดกับป่าอเมซอน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่ามันรกขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปถางป่า เราต้องมีถุงมือด้วยนะครับเนี่ยครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็กันลื่นด้วยนะครับ จับจับกระชับด้วยครับนี่นะครับ ไปกันเลยครับ มีหญ้าแทงขึ้นมาหลังบ้าน มันจะเป็นดอก เป็นดอกแทงขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็เป็นใบแทงขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับ ว่าข้างหลังบ้านมันจะรกขนาดไหนเนาะ เพราะว่าบ้านของพี่ชาติ ข้างหลังบ้านจะเป็นป่านะครับ มีเถาเลื้อยขึ้นมาด้วยนะครับ เยอะสวัสดีครับ วันนี้นะครับ พี่ชาติมีภารกิจนะครับ จะไปถางป่า อยู่หลังบ้านนะครับ บ้านของพี่ชาติติดกับป่าอเมซอน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่ามันรกขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปถางป่า เราต้องมีถุงมือด้วยนะครับ เราก็ใส่ป้องกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จับของแบบไม่ได้จับด้ามมีดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้มือเราบวมหรืออะไรได้นะครับ แล้วก็ต้องใส่ถุงมือป้องกันนะครับ ก่อนนะครับ เนี่ยครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็กันลื่นด้วยนะครับ จับจับกระชับด้วยครับนี่นะครับ ไปกันเลยครับโอ้โห ดูนะครับ นี่ครับคือป่าหลังบ้าน มีต้นมะละกอต้นหนึ่งนี่ครับ ก็คือข้างกำแพงหลังบ้านของพี่ชาติครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาถางกันเลยนะครับ ถางออกนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับ แทงเข้าไปในหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีพวกสัตว์ที่ว่ามีพิษนะครับ อาจจะเป็นงูเป็นอะไรเลื้อยเข้าไปในบ้านได้นะครับ เราต้องถางออกนะครับ ถางออกแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลือ นี่ครับ อีกประมาณน่าจะหลายเมตรอยู่นะครับ สิบเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระยะความกว้าง ของหลังบ้าน นี่ก็คือป่าเมซอนนะครับ หลังบ้าน นี่นะครับ เราต้อง ถางออกให้หมดนะครับ เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษจะขึ้นไปที่ เข้าไปที่หลังบ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาถางต่อกันเลยนะครับ นี่ก็เจอ เจอต้นมะละกออีกต้นหนึ่งครับ ข้างบ้านเขามาปลูกไว้ครับ แต่ดูแล้วไม่น่ามีใครเข้ามาครับตรงนี้เพราะว่ามัน รกมากเดี๋ยวพอถางแล้วน่าจะมี คนมาเข้ามาครับ มามะละกอไปกินได้นะครับ นะครับมะละกอกำลังเกิดลูกพอดีเลยนะครับ ลูกพอดีตำเลยนะครับ ถางมาได้สักพักนะครับเพื่อนๆ ก็มาเห็น นี่ครับเพื่อนๆดู เห็นจอมปลวกนะครับ ขึ้นอยู่หลังบ้านนะครับ น่าจะเป็น ใครไม่คิดอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่พี่ชายก็ว่าเป็นจอมปลวกเจ้าที่นะครับ เราก็ไม่ไปแตะต้องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เจออยู่หลังบ้านนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ตรงหลังบ้านของ พี่ชาติพอดีนะครับ เดี๋ยวจะถางออกให้หมดเลยนะครับ โอ้โหท่วมหัวเลยนะครับ หลังจากถางออกแล้วนะครับ หญ้าที่สูงๆนะครับ ก็สะอาดเตียนโล่งเลยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เหนื่อย เหนื่อยไหม <laughs> นี่นะครับ ก็ เป็นไงครับ สะอาดสะอาดนะครับผม คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ ใคร ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติ ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เออหมด